เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแหล่ง สายไฮดรอลิกครับ เบิ่งหนวดทางไป นี่เหลือไม่สอบครับ สายพาวเวอร์ไปเฮ็ด ของดีอยู่ไหนใครก็ต้องเข้าไปหา นี่มีป้ายหน่อยๆ มันเฮ็ดป้ายหน่อยๆ ไว้อยู่นี่ นี่ สายไฮดรอลิกว่าเห็นว่า เด้อ เอาป้าไผป้าหยังไว้พุ้นละ หลุดป่าก็เป็นธง ห่างจากเส้นลาดยางหลัก ประมาณ 200 เมตรนี่ละ โอ้ อยู่เว้ย นี่ครับ นี่ รับอัดสายไฮดรอลิกก่อนนะ มาเลย วันนี้เราอยู่ เข้าไปหาเราก่อน นี่ เราติดป้ายไว้บักใหญ่อยู่นะครับ เครื่องมันตั้งอยู่ข้างใน นี่ พอจะลงมากับสายกองเอเล่อยู่หน้าบ้านครับ นี่ป้ายเพิ่น บริการ 24 ชั่วโมง
มาถึงแล้วครับ นี่มาฮอดเสียง โอ้ย สายไฮดรอลิกกองอยู่ครับ
เครื่องมันอยู่
เดินเข้าไปข้างในบ้านเลยนี่ ช่างก็อยู่ในเฮือนนี่แหละครับ
อุปกรณ์เพิ่น
อุปกรณ์เพิ่น
แบบงงๆ เลย
หลายอย่าง
ฟิตติ้ง
ซ็อกเก็ต ฟิตติ้ง นิปเปิล
ยังที่แล้วครับ
หัวต่อ 4 หุน 6 หุน นิ้ว นิ้ว 2 นิ้วเคิ่ง นิ้ว 4 มีเบิดครับ
ให้รีวิวเลยเด้อ
ของแมคโคร รถไถ รถเกียร์นี่ครับ หลาย มีสู่แบบแล้วครับนี่ สายใหม่ๆ ก็มี
ก็มี
4 หุน 6 หุน นิ้ว
หลายครับ
ผ้าใบ สลิงสองชั้น สามชั้น
โอ้ รถเกี่ยว รถเกียร์ที่มาเลยเนี่ย
เลือกได้ครับ แบบหัวแบบเล็บม้า หรือแบบอิหยังฟิตติ้ง แบบ
ล็อกแบบได้เหรอ
เอิ้นอิหยังเนี่ยล่ะ จำบ่ได้ หลายอย่างครับ มีครบ เข้ามาแล้วครบ ปลอกอัด หนีบสายหลายขนาด เป็นหัวจับน็อต เป็นหัว
เครื่อง
เกี่ยวนอกเกี่ยวใน
ที่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ ครับ เพิ่นย้ายมาอยู่บ้าน
นี่ครับ เครื่องอัดเพิ่นตั้งขอมออยู่นี่ หลายหลายหลาย อุปกรณ์หลาย
หัวสาย
ข้อรถข้อต่อนี่ อันนี้เอาสาย
พาวเวอร์ไมตี้มาอัดไว้
พาวเวอร์ครับ ไมตี้เอ็ก มันขาด
อยู่บ้านพับ
มันแตก
บ้านพับ ตำบล
ใส่สายเดิมนะครับนี่
อำเภอ
ตัดแล้วก็ยับเข้าครับ ขยับเข้า ใช้หัวเดิม
หลายหลาย
หน้าบ้านเพิ่นก็กองเอเรียอยู่นี่ มีป้ายเพิ่นนี่เบอร์โทรครับนี่ 06 อิหยังบ่นี่เบิ่งเอา พาวเวอร์แตกครับเอาไปเฮ็ดนี่
ช่างกำลังทำการแสดง
ตัดต่อเจียเรียบร้อยแต่งแล้วก็เอามาเข้าในเครื่องแล้วครับบัดนี้ กดบีบเข้าไป ค่อยๆบีบครับ หลายสเต็ปเด้เพิ่นเฮ็ดแนวใดวะ <coughs> บีบเข้าบีบออกหมุนให้มันขยับไปเรื่อยครับแล้วก็เอาแนววัด บีบตามมาร์กครับ ช่างก็อินดี้นะครับช่าง เก๋ากึกเลยแต่กี้เพิ่นอยู่กรุงเทพ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดโรงงาน สายไฮดรอลิกอยู่กรุงเทพเพิ่นกลับมาอยู่บ้านนอกเพิ่นเลย เอาเครื่องเอาหยังมาเฮ็ดอยู่บ้านครับ นำหาเอาเลยพู้นล่ะอยู่ ในปานใดก็ไปหาดอกครับ เพิ่นอยู่ บ้านพลับ บ้านพลับตำบลสะแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ทางเข้าไปก็ตรงข้ามวัดบ้านพลับแล้วครับวัดกำแพงใหญ่ๆ พอหนีบได้ขนาดบ่ก็เวอร์เนียวัดเบิ่ง เช็กเบิ่งว่าหนีบลงไปแล้วกดลงไปบีบอัดกดลงไปแล้วมันสิได้ ขนาดแรงนั่นนี่ก็ปรับแรงดันก็กด กดแล้วกดอีกแล้วครับเอาจนได้พู้นล่ะครับ ค่อยๆเฮ็ดเพิ่นใจเย็นครับใจเย็น ซื้อสายใหม่ก็สิแพงอยู่เลยนี่ เลยมันก็บ่ไกลปานใดนะครับหม้องอัดก็เลยไปอัด ปรับเพรสเชอร์เข้าไป บีบ
เรียบร้อย
แล้วก็วัดครับ จากปอก ขนาดเท่านั้นวัดลงมาต้องเป็นยามอัดแล้วปอกก็ต้องขยับลงเหลือเท่านี้
หลุดอีกแล้วเนาะ หลุดอีกมันสิหลุดเอาดันเขาอีกแน่น่ะ
ค่าเท่าใดบุบ่รู้นำเพิ่นดอก เพิ่นคนมีประสบการณ์เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นล่ะช่าง ยามเพิ่นเฮ็ดงานขี้คร้านဆောเพิ่น ขี้คร้านถามครับ ห่าเที่ยเพิ่นตั้งใจเฮ็ดงานอยู่เราสิไปกวนสมาธิเพิ่นบ่ได้เดะ เบิ่งชมอย่างเดียวครับอันใดรู้ก็ว่ารู้อันใดบ่รู้ก็
เรียบร้อยครับ
วิจารณ์ไปวิจัยไปนี่เรียบร้อยครับ
โอ้ปานห้าม
เนียนกริบ กลมดี